สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว chatsshare ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้เรามี ตัวช่วยในการกันแก่มาให้ทุกคนดูนะคะ <laughs> คือกันแก่จริงๆ เราจะมารีวิวกันค่ะว่าคุณเอเวอร่าคนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แล้วช่วงที่แชท test เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับแชทบ้าง ทำไมแชทถึงแบบมั่นใจกับน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวตามแชทมาเลยค่ะ คือตัวเนี้ยมันคือ anti aging แบบองค์รวมเลยค่ะทุกคน คือรวมแบบรวมทุกอย่างที่คนในวัย 30 up จะเริ่มรู้สึกแบบตายแล้วฉันแก่ อะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงตอนที่ฉันบีบโรงงานอะ ฉันบอกโรงงานเลยนะว่าแบบพี่คะ ขอโบท็อกแบบกินได้ <laughs> คือกินได้ก็กิน เอาอะไรก็ได้ที่แบบสตาร์ฟไว้ไม่ให้แก่ไม่ให้เหี่ยว ไม่ให้แบบกระดูกก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ย ยอมทุกอย่างเลย <laughs> โรงงานก็ชะงักไปแบบ1 วิ แล้วก็ฮะ อะไรนะคะน้องแชท <laughs> มันก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ทุกคน นี่หน้าตาแบบนี้คือที่แชทบอกว่ามันเป็น anti aging แบบองค์รวมอะค่ะ เพราะว่ามันช่วยหลายเรื่องมากแชทใส่สารสกัดแบบหลายตัวมากที่แบบมันจะไปทำงานร่วมกัน แล้วมันจะช่วยทั้งผิว ผม กระดูก ข้อต่างๆ เส้นเอ็น ภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีเรื่องแบบภูมิแพ้หรืออะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งจากการทดลองเองเลย แชททดลองเองมานานมากนะคะ ก่อนที่ product ตัวเนี้ยจะออกตลาด เพราะว่าทดลองเอง วิจัยกันหมดแบบโอ้โหแจกให้คนนู้นคนนี้ทดลองแบบช่วยกันทดลองอะค่ะ คืออย่างของแชทเองอะ เห็นชัดเลยก็คือผิวขาวขึ้นขาวแบบบัวขึ้นมาเลยอะคืออันนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นแชทในช่วงก่อนหน้านี้ คือเอางี้ basic อะเป็นคนขาวอยู่แล้ว ด้วยความเป็นลูกคนจีนแหละ ขาวแต่มันเป็นขาวเหลืองๆนึกออกไหมเป็นขาวแบบ yellow แบบ เหลืองเหลืองเหลืองหมองๆนิดนึงอะแล้วพอทานตัวเนี้ยทานไปทานไปอะค่ะ ผิวเริ่มแบบผ่องขึ้นผ่องขึ้นผ่องขึ้น จนตอนเนี้ยตั้งแต่แชทท้องใช่ปะแชทก็หยุดทานไปประมาณ7 เดือนได้แล้วอะความผ่องยังอยู่นะคะ สังเกตได้เลยว่าแบบทุกคนทักแบบทำไมคุณแม่ผิวไม่ drop ลงเลยทำไมคุณแม่ไม่หมองเลย ก็คือผลพวงจากที่ test product มานี่แหละ แล้วก็แบบผ่องมาก หน้าคือแบบบัวหน้าเงาหน้าผ่องคือแบบดีดีจริงๆ <laughs> ตอนนั้นที่ test อะคือไปไหนก็คือแบบคนทักว่าแบบ ออร่าสว่างบัว แต่คือด้วยความว่า product ตัวเนี้ยฉันไม่ได้โฟกัสไปที่ความขาวนะ นี่ขนาดไม่โฟกัสที่ความขาวมันยังได้ ที่แบบ Amazing เลยทุกคนอยากให้ดูแขน อันเนี้ยคือแผลเป็นที่แชทโดนเตาอบ แล้วเรานึกออกว่าแผลเป็นเตาอบอ่ะมันทั้งพองไม่มันทั้งนูนมันทั้งเข้มมันแบบเยอะมากเนี่ยทุกคนดูรูปเลยก็ได้ แล้วตอนเนี้ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ คือมันยังเห็นนะว่ามีรอยอยู่ตรงเนี้ยนิดๆอะแต่รอยมันจางลงไปอะ จางแบบแทบจะไม่เห็นแล้วอะอันเนี้ยแบบโหโคตร Amazing แบบแชทไปขุดดูรูปเก่าๆที่เห็นแขนแล้วก็แบบเฮ้ยมันเข้มมากตอนนั้นน่ะ มันเป็นแผลแบบแทบจะเป็นสีน้ำตาลไหม้อะผิวมันไหม้ไปแล้วนึกออกป่ะมันเป็นเตาอบอะปึ๊บอยู่ตรงเนี้ย แล้วตอนนี้เป็นอย่างนี้โหดมาก อีกอันนึงที่แบบชัดเจนกับตัวเองเลยนะคะคือก่อนหน้านี้ชัดจะเป็นผดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนสิวอะที่แขนน่ะแล้วก็เวลาลูบแขนนะคะมันจะเป็นแบบเม็ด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 ทั้งแขนทั้งหลังเลยนะสิวที่หลังนี่คืออลังการมากอะเวลาไปทำงานเราต้องใส่ชุดโชว์หลังอะต้องมีทีมงานเอาแป้งโบกข้างหลังอะนึกออกปะ สิวไม่ขึ้นหน้านะคะแต่สิวไปบุกหลังหมดเลยนี่คือภาพก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนเห็นมันจะเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำแบบผดๆเล็กๆๆๆอะ คือมันต้องลูบไปแล้วมันถึงจะรู้สึกว่า เออมันมีอะ มีแบบบางช่วงมันเข้มมากจนแบบคนทักเลยมันขึ้นมาเป็นสิวเป็นแบบเม็ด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 อะ จนคนทักเหมือนกันเวลาใส่เสื้อแขนกุดแบบเฮ้ยแขนเป็นไร คือเป็นคนแบบหน้าดีแบบผิวหน้าดีไม่มีสิวแต่ไปแขนหมดเลยจ้ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยให้ดูเลยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะคะแบบเนียนโบ๊ะ ขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่แบบเห็นกับแชทเองโดยตรงคือแบบคุณพระ Amazing รอยแผลเป็นตามตัวค่ะที่ปกติแชทอะแชทจะเป็นคนแพ้ยุงแพ้มด แล้วก็จะโดนยุงกัดแล้วก็แบบดำเลยมดกัดทีคือดำเป็นรอยดำๆนึกออกปะ ไอ้รอยพวกนั้นอะจางลงไปแบบเยอะมากตามแขนตามอะไรอะคือมันจางลงแบบฮะขาวขึ้นจนรอยแผลเป็นแบบแทบไม่เห็นแล้วอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แชทอะสังเกตได้ง่ายๆเลยไม่ใช่จากคนทักนะจากสีรองพื้นตัวเอง คือตอนนี้ใช้รองพื้นเบอร์เดิมที่เคยใช้ไม่ได้แล้ว คอนซีลเลอร์ที่แบบ ปกติสว่างกว่าผิวเบอร์หนึ่งตอนนี้กลายเป็นคอนซีลเลอร์เข้มกว่าผิวไปแล้วอะ คือใช้คอนซีลเลอร์แทนรองพื้นไปเลยอะตอนเนี้ย มันเห็นชัดมากสำหรับคนที่แบบใช้รองพื้นอะอันเนี้ยคือแบบ เฮ้ย ต้องเปลี่ยนสีรองพื้นจ้า <laughs> ฉันต้องลงทุนซื้อรองพื้นใหม่เหรอจ้ารองพื้นเก่าคือตอนเนี้ยเข้มกว่าหน้าเดิมประมาณ1เบอร์ 1-2 เบอร์ไปแล้วนะคะแชทก็คือต้องเอาแบบพวกคอนซีลเลอร์หรือว่าไฮไลท์อะมาใช้แทนแล้วอะ อีกหนึ่งเรื่องเลยทุกคนมันคือเรื่องของข้อเข่าเข่านั่นแหละคือแชทอะทำงานใส่ส้นสูงมาตั้งแต่เด็กใช่ปะคือ18อะแล้วก็ใช้ร่างกายเยินมาตลอดเข่ามันก็เลยพังพังด้วยการแบบใส่ส้นสูงทุกวันทุกวันน่ะ มันทำร้ายเข่ามากเลยนะเอาจริงๆแล้วอาการของแชทก็คือแบบเดินลงบันไดสมมติว่าใส่ส้นสูงแล้วเดินลงบันไดอะกรีดร้องนะคะคือเจ็บแบบเจ็บเสียววืบอะแบบโอ๊ยเจ็บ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 อย่างนี้เลยอะคือมันถึงขั้นแบบเจ็บมากการใส่ส้นสูงเดินลงบันไดเป็นอะไรที่เกลียดที่สุดที่สุดเลยคือมันเจ็บอะ แล้วตอนที่เราพัฒนาสูตรตัวเนี้ยแชทก็บอกโรงงานเลยว่าต้องช่วยเรื่องเข่า <laughs> ยังไงก็ตามต้องช่วยเรื่องเข่า ตัวเนี้ยเขาก็เลยมีทั้งส่วนผสมของคอลลาเจน คอลลาเจน type 2 เอาเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ แล้วก็เป็นคอลลาเจน type 2 แล้วก็เป็นไฮยาลูรอนธรรมชาติ ซึ่ง ในหัวเข่าเราอะค่ะ ในข้อต่อของหัวเข่าอะ เขาจะมีไฮยาลูรอนกับตัวคอลลาเจนอะทำงานด้วยกันนะ มันก็เลยช่วยไปแบบเป็นสารหล่อลื่นให้ข้อต่อได้แบบดีขึ้นอะไรเงี้ย ช่วยรักษาเข่าได้ดีเลย คือผลลัพธ์ของฉันเนี่ย ก็คือจริงๆอะตั้งแต่ประมาณเดือนครึ่งนิดๆอะไรประมาณเนี้ย มันเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย มันเจ็บน้อยลงเวลาที่ใส่ส้นสูง คือนึกออกไหม ถึงดิฉันจะเป็นว่าที่คุณแม่ท้องหลายเดือนก็ตาม แต่ดิฉันยังจิกส้นสูงอยู่ ก็ยังจิกส้นสูงต่อไป <laughs> ไม่มีความเพลา แต่ว่าก่อนหน้านี้ไอตอนที่เทสอะมันก็รู้สึกแล้วว่ามันเบาลงนะ มันแบบใช้เวลาประมาณเดือนครึ่ง2เดือนอะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่ามันเจ็บน้อยลง แล้วมันก็ค่อยๆเบา ค่อยๆเบา ค่อยๆเบา ซึ่งอันเนี้ย บอกไว้ก่อนว่าด้วยความว่าเข่ามันเป็นกระดูกชิ้นใหญ่ มันอาจจะต้องการระยะเวลาในการรักษานิดนึง แต่ว่าในบางคนนะคะที่แชทส่งให้ test อะแชทส่งให้ test หลายคนเนาะเขาก็จะแบบ แป๊บเดียวเองอะแบบเรื่องข้อเท้าเรื่องแบบนิ้วที่มันล็อกหรืออะไรแบบกระดูกข้อเท้ามันดีขึ้นแบบ1อาทิตย์2อาทิตย์เท่านั้นเองมันเห็นผลไวมากอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็จะบอกว่าผลลัพธ์มันแล้วแต่คนสำหรับแชทอาจจะใช้เวลานิดนึงคือประมาณแบบเดือนกว่า ก็ <laughs> มันเยินน่ะ มันเยินมานานแล้วอะเข่าอะมันแบบมันพังมานานมากแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องผมอันเนี้ย ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าแบบมันต้องมีเรื่องผมด้วย <laughs> เพราะปกติเป็นคนผมหนามาก แล้วพอเทสไปเทสมากินไปกินมา ลูกผมขึ้นแบบอลังการอะลูกผมขึ้นเต็มไปหมดเลยอะแล้วก็แบบลูกผมขึ้นได้ไง ฮาก็ไม่ได้ใช้ไอตัวเซรั่มของแชทอะแชทก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างคือช่วงไหน ที่ผมไม่แบบไม่ได้รู้สึกว่าผมบางผมแหว่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่หยิบเซรั่มมาใช้เพราะเราขี้เกียจ <laughs> แต่ว่าช่วงนั้นอะไม่ได้ใช้เซรั่ม แล้วลูกผมก็เด้ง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 ขึ้นมาแล้วก็แบบเฮ้ย ได้ด้วยอะเจ๋งว่ะ <laughs> ลืมคิดไปเลยว่ามันมีเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นผลที่มันเกิดขึ้นกับแชทเนาะ แต่ในแบบคนรอบๆตัวค่ะที่ไปเทสเนี่ยอย่างพี่สาวแชทอะนางแพ้นางเป็นผื่นแบบผื่นจริงๆขึ้นหน้าแบบ รัวแบบรัวมากๆอะแดงคันแสบแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบคุณพระแกไปโดนอะไรมาวะ ก็เลยลองให้นางแบบกินตัวนี้นะคะ ของเจ๊ตองเนี่ยก็ใช้เวลาแบบสักระยะหนึ่งแต่ว่าเอาจริงๆเจ๊ตองอะรู้สึกได้แล้วว่ามันเบาลงตั้งแต่ช่วง2อาทิตย์แรก ช่วงประมาณ14วันอะที่เขากินอะเขาก็จะแบบเห่อน้อยลงหน้าที่แบบแดงก็จะแบบแดงน้อยลงเห่อน้อยลงคันน้อยลงอะไรเงี้ยเขาค่อยๆกิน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 จนแบบมันหายเกือบสนิทอะค่ะ แบบมันเบาขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งณตอนเทสอะ ก็คือผลลัพธ์มันดีมากแต่เผอิญว่านางท้องก่อนก็เลยแบบอ่ะหยุดก่อนนะจ๊ะ <laughs> หยุดก่อนค่ะประมาณนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่แบบผลที่มันเกิดขึ้นกับแชทเนาะ แต่ ผลที่เกิดกับคุณพ่อคุณแม่ที่เราให้กินเหมือนกันอย่างเงี้ยเสียงตอบรับจากผู้ใหญ่คือดีกว่าเราอีก เขาแบบเขาเห็นผลรู้สึกได้เร็วกว่าเราเยอะมากเลยอ่ะนี่ก็งงเหมือนกันแบบ ทำไมแบบรู้สึกเร็วจัง มามโนปะเนี่ย <laughs> แต่เขาบอกไม่ไม่ได้มโน ฟังสินิ้วที่แบบล็อก นิ้วที่แบบ คนแก่เขาจะชอบเป็นโรคนิ้วล็อกไม่รู้อะไรไม่รู้ทำไมแต่เขาเป็นโรคนิ้วล็อกกันทั้งป๊าป๊าทั้งมาม้าเลยนะล็อกแล้วก็แบบ ยังไงแล้วป๊าป๊าก็มาด้วยความตื่นเต้นแบบ นิ้วที่มันล็อกอ่ะมันคลายลงเยอะเลยป๊ากินไป2อาทิตย์ฉันก็แบบ ดีจัง เลิศ อย่างมาม่าก็จะมีอาการแบบไหล่ติดที่ไหล่อย่างเงี้ยแบบเหมือนเป็นอุบัติเหตุที่เขาเคยเจออะแล้วเขาก็แบบติดไหล่ติดมาตลอดอะไหล่ติดมาเป็น10 ปีอะ เขาก็แบบช่วงเนี้ยปวดแต่ว่าพอกินตัวเนี้ยมันปวดน้อยลงแล้วมันก็ค่อยๆเบาค่อยๆเบาอะไรเงี้ย มาแบบมาชอบมาชอบเอามาให้มากินด้วยนะ นั่นคือกินฟรีค่ะ <laughs> บ้าเราก็ไม่ได้อะไรพ่อแม่เราก็ต้องให้เขากินอยู่แล้วอันนี้คือตั้งใจทำให้ทุกคนในบ้านกินจริงๆนะคะคือแชทอะเอาปัญหาของทุกคนมารวมกันอย่างพี่ก๊อฟเองก็มีปัญหาเหมือนกันก็จะอยู่ในแบบตัว test เหมือนกันที่แบบเป็นภูมิแพ้เป็น seb derm อะไรเงี้ยซึ่ง seb derm ก็ดีขึ้นเลยแบบ oh my gosh seb derm ที่ไม่เคยหาย <laughs> seb derm ที่แบบพออายุเยอะขึ้นแล้วก็เป็นก็หายอันเนี้ยคือแชทว่ามัน work มากสำหรับแชทนะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทดลองกันนะคะตัว everla ตัวนี้มันเป็น anti aging แบบรวมกันจริงๆอะคือไม่ต้องไปกินหลายตัวแล้วอะกินตัวเดียวแล้วก็ครบจบปิ้งอย่างนี้เลยคือสำหรับคนขี้เกียจแบบเรานี่แหละ <laughs> อยากแนะนำน้องให้ทุกคนได้รู้จักนะคะถ้าอยากทดลองทาน add ไลน์มาได้นะคะอยู่ด้านล่างนี้ค่ะแล้วก็ใครที่แบบอยากหารายได้เสริมอยากเป็นตัวแทน add ไลน์ตรงนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวแทนเนี่ยจะมีระบบการคัดเลือกของแชทนะเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ก่อนค่ะสำหรับ week นี้ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็อยู่ด้วยกันมาฝากน้องคนนี้ไว้ด้วยนะคะกันแก่กินไปเลยกินกันแก่แน่นอนคลิปนี้แชทไปแล้วค่ะบ๊ายบาย